สุ่มดวงชะตาชีวิตในเรื่องของความรักวันนี้จะพาเพื่อนๆมาจับน้องเป็ดนะคะ ภายในน้องเป็ดจะมีคำทำนายอะไรแบบไหนอย่างไรมาดูกันชะตาชีวิตในเรื่องของความรัก Random นะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆใดที่เข้ามารับชมรับฟังนี่คือพลังงานของคุณมาดูกันนะคะ มาล้วงเป็ดกันพาจับน้องเป็ดนะคะทุกคน ไม่ได้จับเป็ดนานแล้วนะคะ มาดูกัน โอ้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเอาใส่ในนี้ไว้ก่อนนะคะทุกคน ชุบชุบชุบ ขออีกนิดนึง ชุบ นี่ใส่เข้าไปในนี้ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้องเป็ดเขาจะทำนายทายทักอย่างไรให้กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ โอ้เดี๋ยวเห็นอะไรก็ไม่รู้แวบๆทั้งเงา <laughs> ยาดมก็มานะทุกคนไม่ได้โฆษณาอะไรให้ใครนะทุกคนเพียงแต่ว่า โอ้ความรักของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะหมายถึงว่าชูกำลังให้แก่กันและกันทำให้แบบมีพลังในการต่อสู้นะคะ หรือว่าอาจจะมีอุปสรรคบ้างทำให้คุณต้องหยุดพักเหนื่อยสูดหายใจลึกๆนะคะแล้วเดี๋ยวจะดีเองนะหายเป็นลม <laughs> จะได้หายเป็นลมมาดูกัน จะมีราศีและอาชีพขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูอาชีพก่อนละกันมันจะใหญ่หน่อยนะคะ อาชีพ โอ้เชือกผูกมัดรัดตึงหมายถึงว่าคุณน่ะเป็นคู่ที่ถูกจองกันมาแล้วแหละนะคะ บางคนอาจเจอกันแล้ว บางคนอาจจะยังไม่เจอ แต่แน่นอนว่าคู่ที่เป็นคู่แท้ที่จะผูกมัดกันนะคะ เป็นคู่ที่จับจองกันเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพอาชีพอะไรบ้าง มีผู้พิทักษ์รักษาความปลอดภัยนี่นะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นคนรักคู่ครองของคุณก็ได้นะคะ อาชีพเหล่านี้นะคะ มีอาชีพวิศวะนะคะ วิศวกรนะคะสร้างบ้านอะไรที่เกี่ยวกับ หรืออาจจะมาสร้าง ความมั่นคงให้กับคุณก็ได้นะคะ อาชีพครูนะคะ เป็นครูบาอาจารย์นะคะ อาจจะเป็นสอน อาจจะมาเป็นครูสั่งสอนซึ่งกันและกันบอกกล่าวกันและกันฉุดดึงกันขึ้นอะไรแบบนั้น อาชีพศิลปะ art นะคะ พลังงานของการศิลปินนะคะนักศิลปินหรือว่าเขาจะเข้ามาเติมเต็มเติมแต้มสีสันให้กับชีวิตของคุณมีชีวิตชีวามากขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้คุณมีความมั่นคง และ สั่งสอนเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้ความรู้ซึ่งกันและกัน มีการตักเตือน มีการบอกกล่าวกัน ชี้นำไปในทางที่ดี ชี้นำทางไปในทางแห่งการบรรลุเป้าหมายในทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางโลกและทางธรรมก็ตามทีนะคะ ราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎอาจจะเป็นคุณ พลังงานเหล่านี้อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นก็ได้พลังงานของราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นชาวธาตุไฟ ชาวราศีมังกรเป็นชาวธาตุดินนะคะ มีอะไรอีก ราศีมีนนะคะ ชาวราศีจะเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีบริวารมากมายนะคะ มองไม่เห็น <laughs> ตัวน้อยเกินนะ โอ้ ราศีพิจิกนะคะ พลังงานของชาวพิจิกคือชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนธาตุน้ำนะ โอ้ ธาตุน้ำมาครบเลยนะคะ มี ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ชาวธาตุน้ำมาครบเลยนะคะ แต่จริงๆก็มา ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดินนะคะ ขาดธาตุลมนะคะ มาดูกันมีอักษร อะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นชื่อเล่น ชื่อนามสกุล ชื่อจริง ชื่อเล่น ชื่อนามสกุล นามสกุลก็ได้นะคะ ตัว W นะคะ อักษรในชื่อเขานะคะ เอาอะไรอีก ตัว M M อย่างนี้สิ <laughs> กลับด้าน ตัว M นะคะ ตัว D dog นะคะ ตัว D ตัว B bird นะคะ B bird bird จ้ะ <laughs> ตัว E โอ้ ไม่หมอพูดไม่เพราะ <laughs> คุณ E นะ <laughs> ตัว E เอ๊ะ มีอะไรอีก อุ๊ย อุ๊ย เห็นอะไรมาคู่ด้วยนะ เดี๋ยวนะ มีตัว D dog มาคู่นะทุกคน นี่ ตัว D dog มาคู่นะ นี่ มาคู่ มาคู่กันนะจ๊ะ ตัว D dog มาเป็นคู่ตัวเองก็ดี เขาก็ดี ดีด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ <laughs> ต่างคนต่างดีด้วยกันทั้งคู่ นี่นะคะ เดี๋ยวขยับเป็ดกัน ทางนี้ โอเค จะได้เห็นนะคะ ตัว D ด้วยกันทั้งคู่เลย มีอะไรอีก ให้หมอเทแล้วกันนะคะ เททางนี้แล้วกัน จะได้ไม่เกะกะ มีตัว Q นะคะ ตัว Q ตัว P ค่ะ ตัวอะไรอีก ตัว R เอาละ หมดแล้ว โอ้ย ตัว A ค่ะ ตัว A อีกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ชื่อเล่น นามสกุล ชื่อนามสกุลนะคะ มีอะไรขึ้นมาอีก พลังงานของ วัวนมนะคะ พลังงานของวัวนมเนี่ย คือไม่ได้อดหรอก เขาจะไม่ให้คุณอดแน่นอนนะคะ พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ เป็นคู่ที่จะมาโอบอุ้ม อุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกัน ไม่ได้อดเลย ความอดทน ความเข้มแข็งและแข็งแกร่งนะคะ มีความอดทนต่อกันและกันด้วยนะคะ มีนกฮูกนะคะ แต่มาแบบ มาเป็นคู่นะ แต่คู่ที่แตกต่าง แต่ว่าก็ลงตัว นี่คู่นี้ นี่นกฮูกความปราชญ์นะคะ บางทีจะหมายถึงว่าความเก่ง ความฉลาด ความสามารถ ความรู้รอบตัวของคุณทั้งคู่เลยนะคะ เป็นคู่แท้ที่แม้ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกัน อาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่ก็ยังมีความเก่งความฉลาดมีความสามารถเหมือนกันนะคะ พลังงานของก้างปลาก้างปลาก็ยังหมายถึงอุปสรรค แต่ว่ามันยังหมายถึงว่าอุปสรรคเนี่ยคุณจะฟันฝ่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณไปได้ด้วยดี อย่างแน่แท้แน่นอนนะคะ พลังงานของก้างปลาเนี่ยนะคะยังหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วจะเกิดความมั่นคงนั่นแหละนะคะแม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเป็นบททดสอบเป็นเครื่องทดสอบจิตใจของคุณทั้งคู่นะสุดท้ายได้ลงเอยสุดท้ายจะเอาชนะอุปสรรคได้เป็นอย่างดีนะคะ พลังงานของ เขาเรียกว่าพลังงานของก้างปลานะคะ ก็คือบางทีอาจจะหมายถึงว่าอุปสรรคหรือว่าการต้องต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะไปให้ได้นะคะ บางคนอาจจะวางแผนพลังงานของก้างปลาก็จะหมายถึงแผนภูมิของก้างปลานะคะเพื่อนๆวางแผนวางเป้าหมายเป็นไปตาม step สันติสุขสันติภาพนะคะ ความสงบสุขจะบังเกิดขึ้นแล้วมาเป็นคู่ด้วยนะ เขาจะเป็นคนใจดี เขาเป็นคนเขาและคุณทั้งคู่เหมือนกันเลย เห็นไหมมีพลังงานเดียวกันขึ้นมาเลยเนี่ยนะคะ พลังงานของสันติสุขสันติภาพเนี่ยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ได้ดู กระแสช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะ ที่แบบพระธุดงค์ที่อเมริกานะทุกคนโอ้บอกเลยนะคะแม่หมอดูเกือบทุกคลิปเลยนะคะตื้นตันใจและเกิดปิตินะคะ มีความยินดี โอ้เป็นอะไรที่แบบว่าศรัทธาแรงกล้านะคะ แบบคือคุณกับเขานิสัยเหมือนกันเป๊ะๆเลย มีคู่ขึ้นมาเป็นคู่เลยเนี่ยนะคะ พลังงานของหนุ่มหล่อนะคะหล่อไม่หล่อไม่รู้แหละแต่ smart เท่พลังงานของผู้ที่ทำกิจการการงานดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความหล่อเหลาถ้าเป็นผู้ชายก็เนี่ยพลังงานของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยพลังงานของเขานะคะจะเป็นคนที่หล่อนะคะ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่ smart เป็นคนที่ รูปร่างภายนอกดูดีก็ได้นะคะ เป็นคนที่หล่อเหลาก็ได้ พลังงานของเฟรนช์ฟรายไม่หมอกินด้วยนะ <laughs> พลังงานเขาไม่ให้คุณอดหรอกนะคะ เขาคนนั้นหรือคุณเองก็ตามเป็นเพชรแท้ ดังเพชรแท้ของกันและกันส่งแสงสว่าง ส่องแสงไม่ใช่ส่งแสง <laughs> ส่งแสงคงไม่น่าจะได้นะ ต้องส่งเสียงแล้วแหละ ส่องแสงสว่างนำทางวิบวับวิบวับอุ้ยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบรามสูรกับเมขลานะส่องแสงแบบนั้นไม่เอา <laughs> อันนี้คู่แค้นแล้วนะ อันนี้ก็คือคู่แท้ที่จะเห็นแสงของกันและกัน แล้วก็เปล่งรัศมี เพื่อที่จะ ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ พลังงานของเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่เจิดจรัสเป็นดาวเด่นเลยก็ได้อาจจะเป็นคุณเองก็ได้เป็นเพชรแท้ของกันและกันนั่นเองนะคะ เขาคู่ควรแก่การที่คุณจะคู่ควรกับเขาพลังงานของเอากลับด้าน <laughs> ราชานะคะมงกุฎขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาจะเป็นดั่งราชาของคุณถ้าคุณเป็นหญิงหรือใจเป็นหญิงนะคะเขาจะเป็นคนที่มีอำนาจมีวาสนาหรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่ มีวาสนานะคะเป็นเหมือนดั่งพลังงานเหมือนดั่งราชามีอำนาจวาสนาสูงส่งนะคะ The best เลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายแล้วชะตาชีวิตของคุณนะ ลุงทอประกายทอดสะพานมาให้ชีวิตรักของคุณก้าวข้ามไปผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่าง ลงเอยไปในทางที่ดีด้วยสายรุ้งนะคะ และ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวขึ้นมา ความคิดถึงคะนึงหากันมองท้องฟ้าก็ส่องแสงสว่างคิดถึงคิดฮอดหลายเด้อ <laughs> อะไรทำนองนั้นแหละเนี่ยจงน้อมรับเอาไปนะคะ มีอาชีพอะไรบ้าง อาชีพก็ ผู้พิทักษ์รักษาความปลอดภัยสร้างบ้านสร้างเรือนวิศวะเป็นครูหรือว่าเป็นนักศิลปินนะคะ ตามนี้เลยเพื่อจงน้อมรับเอาไปพลังงานดีๆเหล่านี้ ใครกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นค่าครูให้กับแม่หมอขอให้สมหวังในความรักแท้กันทุกคน แต่แน่นอนว่าเป็นคู่แท้นะไม่ตัวดีด็อกขึ้นมา ดีด้วยกันทั้งคู่เป็นคนที่รักสันติภาพ รักความสงบสุขด้วยกันทั้งคู่นะมีเรียกได้ว่าเป็นปลายทางพระนิพพานเลยก็ได้นะ ถ้าใครที่ต้องการคู่บารมีก็จะได้เช่นนะจงน้อมรับเอาไปพลังงานดีๆเหล่านี้นะคะ เป็นนกคู่ความปราดเปรื่องนะคะ พลังงานของผู้ที่เก่งฉลาดมีความสามารถด้วยกันทั้งคู่รับเอาไปนะ